นี่คือปลาดุกครับ นี่ปลาดุกสองตัวครับ มองเห็นได้เปล่า จะแทงยังไงครับให้ได้สองตัว ดูครับ เอาตัวเดียวก่อนครับ นี่เสียงร้อง มีอีกตัวหนึ่งครับ มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน นี่ครับ ปลาดุกนาครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงนั้นนะครับ น่าจะอยู่นี่นะ นี่คือผมได้กบมาตัวนึงแล้วนะครับ เกือบเลย เดี๋ยว ตัวไปไหนแล้วอ๋อนอนอยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวเก็บปลาแป๊บนึง นี่ครับ ปลาดุกกับ กบนะครับแล้วก็อีกตัวนึงเมื่อกี้ครับนี่ครับติดเลยครับ ได้มาสองเลยครับ หลุดหรือเปล่า นี่ ปลาดุกนาครับ นี่ สองแล้วครับสามเลยครับ ฝนตกมานะครับเมื่อตอนเย็น นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ไฟ อีกดวงหนึ่งครับส่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะเดินกันอีก ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวครับ ตอนนี้3แล้วครับ โอเคครับ <laughs> โดนฝนไล่มาครับนี่ครับดู พอดีที่ปลายนาครับมันมีแม่น้ำอยู่ครับนี่ครับ ฝั่งนี้เป็นคลองนะครับ เดี๋ยวฝนแรง ก็จะไปกันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นคลองนะครับนู่นเลย ฝั่งนู้นเลยครับ ตรงนี้จะเป็นปากท่อนะครับแล้วก็ น้ำจะไหลไปนะครับไปออกตรงนู้นนะครับ นู่นนะครับตรงนู้นนะครับ แล้วก็ปลามันก็จะลอดไปเข้าไปอยู่ในนานะครับเดี๋ยวรอฝนแรงแล้วก็ไปเดินกันต่อครับ เมื่อกี้ได้มา3ตัว ได้กบ1ตัวแล้วก็ปลาดุกนา2ตัวนะครับ <laughs> เอาว่าจะนั่งนะครับดูมดเต็มเลย โอ้ ก็ยังดีนะครับมีที่หลบฝนอยู่ สวยเลยนี่ นะครับ รถผมจอดอยู่นู่นนะ มด กัด ตรงนี้มันเป็น คัน เป็นทางเดินนะครับเป็นฝายน้ำล้นนะครับก็ไปฝั่งโน้นเลยที่รถจอดนะครับอยู่ฝั่ง ครั้งก่อนผม ไม่ได้ถ่ายนะครับฝนก็ลงแบบนี้นะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ มาหาปลา ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ปลาช่อนนะครับผมได้ไป11ตัว แล้วก็ปลาดุก2ตัว ได้ปลาไหลตัวนึงด้วยนะครับ โอ้โหมด มาจากไหนโอ้โหดู โอ้เต็มเลย มดเต็มเลย โอ้โหนั่งไม่ได้ เสียดายครับวันก่อนไม่ได้ถ่ายให้ชม ก็วันนี้เป็นตอนที่4แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอฝนแรง ก็ ไปกันต่อนะครับ เพื่อจะมีกบออกมานะครับ แต่ว่ามีคนหาอยู่ประมาณ 4-5 คนนะเมื่อกี้ ลมแรงมากนะ ตอนนี้ก็กี่ทุ่มแล้วเนี่ย 3 ทุ่มแล้วนะครับ 21 นาฬิกาพอดีเป๊ะ เดี๋ยวเราฝนแรงก็ไปกันต่อ มาครับ น่าจะเป็นกบนะครับ ไปดูไปดูไปดู โอ้โห หลอน นี่ นึกว่าเป็นกบครับนี่งาง โอ้โห พอเห็นไฟ มันวิ่งนะครับ คือฝนตกมานะครับตอนนี้โปรยๆครับนี่ไม่มีน้ำเลยชมดู อยู่กลางทุ่งนานะครับ ก็ เดี๋ยว เอาไฟฉายส่องก่อน นี่ครับ โอ้โหลมโคตรแรงเลยครับ เมื่อกี้ว่าจะถ่ายให้ดูแต่ว่า ฝน ลงมานะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย โอ้ยเมื่อกี้อยู่บนถนนตัวหนึ่ง ไม่ทันครับ <laughs> กระโดดลงคลอง โดนลมพัด ว่าเดี๋ยวฝนต้อง ตกมาอีกแน่ครับ ต้องไปหาศาลา ใกล้ๆกับศาลาก่อน มันถือยากนะครับถือไฟฉายด้วยถือกล้องด้วย <laughs> ฉมวกด้วย ผมสั่งขากล้องไปแล้วแต่ว่ายังไม่มาถึงนะครับ นี่นะครับเป็นถนนแล้วก็ฝั่งนี้เป็นคลองนะครับ รถจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นคลอง นะครับเป็นคลองน้ำนะครับ นี่เป็นคลองนะครับ คือพอฝนตกปุ๊บเนี่ย กบมันจะขึ้นมาจากในคลองนะครับแล้วก็ลงไป อยู่ในนาฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นนา ทุ่งกว้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ไปเรื่อยๆครับ ถ้ามีอะไรก็จ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ มาครับเจออีกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมสับสนทุกทีเลยกับไอ้ตัวนี้นะครับ คือตามันเหมือนกบมากเลยครับ นี่ครับ มองเห็นตามันหรือเปล่า นี่นั่งอยู่ นี่นะครับ แต่บ้านผมเขาไม่นิยมกินกันนะครับไอ้ตัวเขียดพวกนี้นะครับคือมันตัวใหญ่นะครับเห็นไหม ดู ดี <laughs> คือมันนั่งอยู่ตาเหมือนกบเลยนะครับ ฝั่งนู้นเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวไปดู ตามันใหญ่นะครับมันจะซ้อนแสงด้วยนะ มาดูนะครับ ในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับว่ามันจะซ้อนแสง มองเห็นหรือเปล่า นี่ครับที่ไฟนะครับ นี่ กล้องมองเห็นหรือเปล่า ไปดู คือพอส่องไฟปุ๊บนะครับตามันจะสะท้อนแสงครับนี่ดูนั่งอยู่ นี่เลย คือมัน เชื่องนะครับดูนี่ ไอ้น้อง ดูกันครับ <laughs> มันยังไม่วิ่งเลยครับคุณผู้ชม เป็นไงวะ มองหรือเปล่าวะ ดูครับ <laughs> ดูใกล้ๆเลยครับนี่ เอาแต่บ้านผมเรียก หอยกวักเลยครับที่มันร้องควักควักควักเลยครับ นี่ครับ คือเสียงไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ นั่นนะเสียงควักควักควักนั่นนะเสียงมันแหละครับ ที่บ้านผมก็ไม่กินกันครับมันคล้ายๆกบนะครับ แต่ตัวมันจะเล็กกว่าก็ประมาณ นี่ครับ โอ้ไม่มือ ใหญ่กว่ามือนิดนึง นี่ไฟฉาย ดูมัน ไอ้น้อง แถวนี้เยอะนะครับดู มองเห็นตานี่แบบสะท้อนแสงเยอะเลย แต่ว่าไม่มีใครเอานะครับ ผมก็ไม่เอาครับแบบนี้ โอ้โหนั่งเรียงรายกันอยู่ เต็มเลยครับในกล้อง เห็นหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะมองไม่เห็นนะครับ อีกตัวนึงไปไหนแล้วนี่ นี่ดูครับ นี่ครับดูมัน นี่แหละ ที่มันร้องควักควักควักไอ้นี่แหละ <laughs> ดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเดินกันต่อ กะว่าจะไปหาปลาแต่ว่า มันไม่มีน้ำ ที่เหมือนเมื่อตะกี้แล้วนะครับ ก็หลังฝนตกผมคิดว่าน่าจะมี กบขึ้นมานะครับ ขับรถดูสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ ผมเดินมาตรงนี้เมื่อกี้ไม่ได้ถือถุงมา นะครับเปิดไฟฉายแป๊บนึง นี่ครับ กบกบกบ นี่แหละครับที่ตามมา <laughs> มันเพิ่งออกมานะครับ ตรงนี้มีน้ำอยู่ นิดนะครับ นี่ ครับ โอเคน่าจะได้แล้ว ครับ ไปไปไป นี่ครับมันมีน้ำอยู่ ไม่เยอะครับ ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับกบ สองแต้มแล้วกบ มันอยู่ บนดินตรงนั้นนะครับที่สวนยาง โคกนะครับ โดดลงมาเมื่อกี้ แต่ว่าป่าตรงนู้นมันรกนะครับ ยังมีอีกนะครับ ได้มาตัวนึง ถือยากจังวะ สั่ง ขากล้องไปแล้วยังไม่มานะครับ ถือยากจัง คือ นี่ครับน้ำแค่นี้ครับ นะครับ นี่มันอยู่ขอบนี้นะครับ มีหรือเปล่าไม่รู้ครับ ต้องส่องดูดีๆนะครับ ไปแล้วโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชม กระโดดสูงเกิน เมื่อกี้มันอยู่ในน้ำ ตรงนี้เมื่อกี้ ถือกล้องมั่งจับหมวกมั่งไฟฉายมั่งโอ้ อยู่ในนี้ครับ ค่อนข้างรกเลย หายไปไหนแล้ว มันเป็นป่ารกนะครับ น่าจะลงไปอยู่ ตรงนี้เลยนะครับ จะขึ้นมาหรือเปล่า คุณ ไปแล้วไปแล้ว แทงซ้อนสอง วิ่ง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  วิ่งจับเลย โอ้ โอ้โห ลงน้ำ สวยเลย นี่ ได้ครับผม ดี โอ้โห จะไป ตัวนี้ก็ติดจมูกอยู่ ตัวนี้ก็อีกตัว ใส่ถุงก่อน รถอยู่นู่น เดี๋ยวแป๊บนึงครับ วิ่งไล่กันเหนื่อยเลย โอเคครับ ได้มาครับ อันนี้ได้กบ 3 ตัวนะครับ ได้กบ 3 ตัวแล้วก็ปลาดุกนาอีก 2 ตัวนะครับ นี่ครับ ก็ได้มื้อแล้วครับ เมื่อวันก่อนผมก็ได้หลายตัวเลยนะครับ กบนะครับ ก็ไม่ได้ตายจม เสียดายนะครับวันนั้นฝนก็โปรยๆอยู่ วันนี้ก็โปรยๆนะครับ แต่ว่าวันก่อนมัน ตกหนักกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยว ไปเดิน กลับรถ เดินลงไปเดินดูกันอีกสักเที่ยวหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ ตอนนี้3แล้วครับ ไป ลุยกันต่อครับคืนนี้ พรุ่งนี้หยุดงานครับหยุดงานพรุ่งนี้ เสาร์อาทิตย์ครับ ได้อยู่นะครับพอได้แกง แค่นี้ก็1 วันนี้พาไปรอดแล้วนะครับ <laughs> เรียบร้อย